สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีอ่ามาม่านะครับผมต้มยำกุ้งน้ำข้นนะครับ มาชวนคุณผู้ชมกินด้วยกันนะครับ
ถาดเบลอเลย
วันนี้เรามีกุ้ง อ่าเน้นๆเลย แล้วก็ไข่ต้มยางมะตูมนะคุณผู้ชมแซ่บแน่นอนนะครับ วันนี้เข้มข้นแน่นอนนะครับผมมาเดี๋ยวเรามากินกันเลย
ฟ้ามืดฟ้ามัวเลยนะพี่เกมมันเนี่ย
ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วคุณผู้ชม น้ำเริ่มดูดเส้นไปแล้วนะครับผม
เริ่มอืดเริ่มอืด
มาเดี๋ยวเรามากินเลยนะครับผมนี่ ใส่ถ้วยเหรอ
ใส่ถ้วยสิ
ถ้วยใช่ไหมใส่ถ้วยใส่ถ้วยอ่ะ
เอาไอ้หน้าหมูมีสดแล้ว
ตะลมตะลมเฮ้ย ไม่ต้องสดหรอกน้ำ
ไม่มีเลย
เป็นแห้งไปเลยคุณผู้ชม
มาครับ
นี่ มาครับผมวันนี้กินมาม่านะครับผมต้มยำกุ้งคุณผู้ชมน้ำข้นเลยวันนี้แซ่บๆวันนี้
ต้องบีบมะนาวให้เลย
มะนาวก็มีครับผม
จืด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 เลย
มะนาวขนาดแท้เลย นี่ นี่นะครับผมนี่ ซ่อมมาไปแก่แล้วนะเออ นี่ไงคุณผู้ชม อือหือ แซ่บ ไม่เปรี้ยวใส่มะนาวครับผม
ต้มยำต้องจี๊ดจี๊ด
นี่ต้องจี๊ดๆเปรี้ยวๆหน่อยเข้มข้นหน่อยอืม
ใช่ จะมาแห้วเลยต้ม
อืม
กินเหมือนไม่เกมดีกว่า จะได้เหมือนกัน
อืม
มาคุณผู้ชม
ไข่ไข่ แกนอ่ะ
แกนเป็นยังไง <laughs> น้ำไม่มีรสด้วยคุณผู้ชม
แกนอ่ะคุณผู้ชม
ติดคอ ก๋วยเตี๋ยวแห้งมันดูดได้ไงคุณผู้ชม
อืม
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ
อืม
ซดไม่ได้ดูดไม่ได้
รอกุ้งก่อน
ตรงมันมาก
เหรอ มาม่าต้มยำกุ้งขนาดแท้เนี่ยมีกุ้งเยอะแยะเลยไหม
อันนี้
ฮะ
ต้มยำกุ้งน้ำแห้ง
ทำน้ำข้นข้นจนแห้ง
ใช่
อือหือ มันมากเลยหัวกุ้งอ่ะ กินได้หมดนะวันนี้ ไม่กี่ห่อ
ป๊อด
ไม่กี่ห่อเองคุณผู้ชม แต่มันอืดขึ้นมาเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
เราต้มให้ห้าห่อเองนะ แต่ถาดมันเริ่มเลยมันอืดขึ้นมา
ห้าห่อนั่นน่ะเป็นห่อที่มันใหญ่อ่ะ
อืมจัมโบ้
ห่อไซส์พิเศษคุณผู้ชม
อือหือ
อืม มัน
เส้นมาม่ามันมันปะมันอร่อย
มัน นี่แหละเส้นไทยๆ
อือหือ อร่อยอ่ะ ทิ้งมันนู่นข้างนู่น มาทิ้งไว้กลางโต๊ะหมามันมากิน อืม
ว้า
แค่น
คลิปนี้พี่เกมถึงกับเอาน้ำมาวางไว้ข้างๆ
ก็คอมันแห้งครับ
เป็นอย่างคอแห้ง
ต้องการน้ำใหญ่
ต้องการ
น้ำลำไยมันทำให้คอชุ่ม
อืม อืมแต่ตื่นมาก็คอแห้งนะ
นะฮะ
แห้ง
น้ำลำไยไม่ใช่น้ำแดงคือคอแห้ง
มันก็เหมือนกันป่ะ
หนุ่มขออนุญาตหยุ่มด้วยครับคุณผู้ชมครับ ยุ่มก็คือแบบใช้มือจับขึ้นมาครับผม
เหมือนรถเทน
ขยำขึ้น จับขึ้นมานี่ยุ่มครับผม
เทนมันไม่ยุ่มอ่ะ
อืม
ปาด
โหเขากินเร็วมากเลยฮะ
ก็ก็อยากกินมาม่ามาสองสามวันแล้ว
อืม
เบื่อข้าว <laughs> มันไม่อร่อยอ่ะ กินกินจนเบื่อข้าว
แต่ใช่จริงคุณผู้ชม
มันกินไม่อร่อยอ่ะ
อืม
อยากกินแป้งที่มันเป็นอย่างอื่นมากกว่าเส้นมาม่าอย่างเงี้ย เส้นก๋วยเตี๋ยวเงี้ย
แป้งกระป๋อง
เส้นกระป๋อง <laughs> เป็นโยคี
ทาหน้าได้แล้วกินกินได้
เนาะกินคนเดียวนะผมไม่กินด้วย อืม ลมดีดีวะนะ หัว
เฮ้ย
หัวมันมากเลย
หืม
ไม่เอา
หน้าหัวใจไหม
อ้าวข้าวโพดเลียมือ
หืม
แย่ละ ไม่เป็นไร
หืม
อยู่กับมันทุกวัน
เป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
หืม มันคุณผู้ชม อุ้ย ย้อยเลย อืม สุด วันนี้ลมลมดีนะเนี่ย
ลมเป็นใจมาก
ฝนมันไปก่อนนะคุณผู้ชม ลมตามมาทีหลัง
ไม่มีที่วาง
กุ้ง
โอ้โหไอ้ตัวนี้หัวตันเลย
หมูตัน
อัดแน่นไปด้วยมันคุณผู้ชม อ่า
อืมแมงวัน ข้าวเหนียวนะคุณผู้ชม
อืม
จ้ำครับผมกับน้ำปลา
ยังมันตุงมากเลย โอ้โหหัว
เส้นดีกว่า เกล็ดแกะกุ้ง
หาคนแกะให้ไหม
มีมือครับไม่จำเป็นต้องหาใครแกะหรอก
ใช่เปล่า
ไม่ได้เป็นง่อย
โอ้โหแรง ที่รักเสียใจแล้วน่ะ
จ่างยัง
บังไหมนะ
อืม
ฟังไหมนะครับ
ฟังไหมไม่ได้ง้อนี่เป็นไงล่ะ
ในแชทงอกของซับสาย
ฟังไว้ไม่ได้ง้อไปไหนก็ไปเฮ้ย
อื ม
สุดปลา อืม
สายคนนี้เขาไม่ธรรมดา
อืม
สุดยอด
ไปใส่ก็ไปโสดไปไหนก็ไปโหลด
ไอ้ ผมน่าจะบอกให้เอาน้ำมาเผื่อก็ดี
ไปเอาเอง
<laughs> คอแห้งมากเลยผม
เส้นเอามาเอามันนะนี่ไปเอาเอง
มันไม่มีน้ำอ่ะ คอแห้งเลย
ไปเอาเองสิครับลูกไปเอาเอง
กำนึง ไปโรงเรียนผมก็ ขี้เกียจไปต่อแถวใช่ไหม ต้มมาม่า มาม่าเนี่ยแห้งๆใส่กระเป๋าไปกินเอาผงไปใส่โรงเรียนเอา สบายแป๊บเดียวอิ่มคุณผู้ชม
เด็กขี้เกียจงั้นแหละ
ไม่กินง่ายไงไอ้จะไปยืนต่อแถวเป็นชั่วโมงกันนะ
เดี๋ยว
แล้วแต่ผมฉลาดผมมากินคนเดียว
มีความอดทน
มันไม่เกี่ยวครับมันอยู่ที่สมอง
อยากกินของดีก็ต้องมีความอดทน
แล้วก็ห่อไปเองได้ไง แค่ไม่ชอบคนเยอะเราอยู่โรงอาหารนะคนเต็มอ่ะ เจาะใจมากเลย
คุณผู้ชมมันช่วยผมกินเลย ครับบอกให้ผมทำมาเยอะเห็นไหมไม่มาช่วยผมกินเลยเนี่ย
ไม่มีใครบอกอ่ะ
บอกในคลิป บอกทำให้แบบสิบยี่สิบห่อนู่นอันนี้แค่ห้าห่อเอง
ห้าห่อแล้วก็อืดแล้วนะคุณผู้ชม
ปกติเรากินคนละกี่ห่อคุณผู้ชมเรากินกันอ่ะปกติคนละห่อก็อิ่มแล้วเนาะ
คนทั่วไปถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไร
กินก่อน
มา มาม่าห่อปกติมันห่อเจ็ดบาทนะ เนี่ยก็ประมาณสองห่อเขาอิ่ม
อันนี้ห่อละสิบ
ใช่อันนี้ห่อละสิบก็ ประมาณนี้ สี่ห่อห้าห่อ หมดไหม แหม แต่พูดถึงนี่ห้าสิบบาทที่เต็มเลยเนี่ย อืม
ผมกินเส้นไม่ค่อยถนัดคุณผู้ชมคนจัดฟันนะเส้นมันจะไป ไปนี่มันจะไปติดเหล็ก
ติดจอก
ใช่ไม่เหมือนคนที่ไม่ ไม่ได้จัด
แล้วพี่เกมเคี้ยวได้ข้างเดียวไง
อืม ก็พอคนฟันหลออ่ะ
บเดียวครับฟันเราจะกินได้ เคี้ยวสองข้าง จะหล่อไม่หล่อก็หล่อเหมือนกันนะครับ อืมไข่มันตุง
อือหือ
อร่อยอร่อย
อร่อย
โอ้ยแก่นบอกไหวละ
ดูดูน้องเลย
ไม่ไหวละ
น้องนั่งรอ อ่า
ไข่ซะด้วยน้ำยังเหลือ
เอามา
ขอบใจมากพี่เอ็ม
บอกไปเฉย
บอกไปแล้ว
เออ
ได้น้ำแล้ว
เกือบเข้าตาคุณผู้ชมเมื่อกี้ เอาให้หมดนะ
เราจะเก่งเกินไปไหมหมดแล้ว
เฮ้ยอึ๊บอึ๊บเต้นยาวมากเลยทุกคน นอนได้ข่าวว่าชอบมะนาวลองเลย
ชอบแป๊บแป๊บแป๊บ
เอา เฮ้ย ผู้ชมรอดูอยู่นะ
ขั้นตอนแรกก็เราต้องเอา กุ้งเข้าปากก่อน
เออ
อืม อย่างเงี้ย แล้วก็ตามด้วย
ไหน
บักนาว
เออ นั่นแหละ คล่องคอเลยเนาะ ป๊าด คล่องคอ
มา จิ ขนลุกมากเลย เอาวะ ทำไมรู้สึกว่ามันเริ่มเค็มขึ้นพี่เกม
น้ำมันไอ้นี่ไง
<laughs> ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเค็มขึ้น
เค็มเหมือนกัน มันอันนี่ไหมมันดูดปุ๊บ แบบมันจะได้แบบมันแห้งอ่ะ
มันแห้งเส้นมันดูดเนาะ
อืม
กินไม่มียุ่มแล้วผมอ่ะ
ลมเหมือนอยู่กลางนาเลยทุกคน ลมแรงมาก กลางทุ่งนาก็ลมอย่างเงี้ยโอ้โหมัน โอ้มันตัวนี้ ดู
ปฏิโท
อื้อหือ
เส้นดิบมาด้วย
มอมมอม
อ่ะม้วนเนี่ยเอา นี่เอา เอา
ดูดดูด เออนั่นแหละดูดไปดูด โอ้
เอ้ย <laughs> ไอ้อะ
ไอ้โนนน่ะ
เข้าใจจริงนะ
ไอ้โนนน่ะดูนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
โอ้แซ่บ
พบเจอกับพวกเราในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับโนนนะ
สวัสดีครับ